สวัสดีค่ะ มีใครสนใจบ้านเดี่ยวชั้นเดียวราคาสองล้านกลางๆอยู่ไหมคะ แนะนำหลังนี้เลยค่ะ ในหมู่บ้านสินอนันต์เลียบวารี ห้าสิบห้า ราคา สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท เนื้อที่ ห้าสิบสอง ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หน้าบ้านจอดรถได้หลายคันเลยนะคะ มีพื้นที่กว้างขวางค่ะ และยังมีพื้นที่ให้สำหรับนั่งเล่นพักผ่อนตากอากาศจิบกาแฟชิลๆด้วยค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก็จะเห็นเฟอร์นิเจอร์ ทั้งหมดนี้เราแถมให้หมดไปเลยค่ะ ในส่วนของห้องนอน ก็มีพื้นที่กว้างขวางทั้งสามห้องเลยนะคะ พื้นกระเบื้องเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหลังนะคะ หลอดไฟเราก็ออกแบบตกแต่งให้สวยงามค่ะ ห้องน้ำสุขภัณฑ์เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ทั้งสองห้องไปเลย เข้ามาในส่วนของห้องครัวแล้วก็เปิดหน้าต่างรับลมชมธรรมชาติเย็นสบายมากค่ะ ใครสนใจทักแชทหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาค่ะ